จาก 21 กรกฎาคมจนถึงวันนี้ โศกราตรีใจตราตรึงสุดโมน มอง คุณพ่อภิรมย์จากไป ไม่กลับจร เอ่ยลูกหลานต่างโศก อะไร
สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมว่าที่ร้อยตรี suppachai tongpeng นะครับ หรือชื่อเล่นโด่งนะครับ นักวิชาการศึกษามทรศรีวิชัยสายใหญ่ หรือเกษตรสายใหญ่นะครับ วันนี้ขอร้องเพลงเพื่อหวนรำลึกถึงคุณพ่อภิรมย์ ศิริอินทร์หรือพี่ภิรมย์ หรือนารูดนะครับได้จากพวกเราไปนะครับแต่ยังมีเพลงหนึ่งที่ผมมีโอกาสเคยได้ร้อง ร่วมกันกับพี่ภิรมย์แล้วก็เป็นวันที่ก่อนแกจะจากโลกนี้ไปนะครับเป็นวันที่แกมีความสุขมากๆแล้วก็ ผมค่อนข้างที่จะสนิทกับพี่ภิรมย์แล้วก็อยู่ที่ทำงานด้วยกัน พี่ภิรมย์เป็นคนดีเป็นที่รักของทุกๆคนนะครับ แล้วก็วันนี้จากไปแล้วพี่ภิรมย์เป็นคนรักเสียงเพลงรักความสนุกนะครับอยู่ใกล้ใครทุกคนก็มีความสุขไม่ว่าจะเป็น เพื่อนร่วมงาน ครอบครัว ญาติพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ผม น้องโด่งนะครับขออนุญาตที่จะมอบเพลงนี้เพื่อหวนรำลึกถึงพี่ภิรมย์นะครับ เชิญรับฟังครับ ขออนุญาตขับร้องเพลงนี้เพื่อ หวนรำลึกถึง พี่ภิรมย์ ศิริอินทร์นะครับหรือพี่ภิรมย์หรือนารูดนะครับ
เสียงที่ท่านฟังกันดังเช้าเช้า คือเสียงจากภิรมย์สาวดังเช้าเสียงก้องไปไกล บวชนาคบันเทิงงานแต่งรื่นเริงเปิดเพลงโดนใจ มีงานมีการครั้งใดติดต่อเรียกใช้ ได้ทุกเวลา
ฟังแล้วผมขอบอกต่อ สักนิดไม่เพลงเหมือนดังที่คิด เชิญท่านติดต่อเข้ามา ชุดเล็กชุดใหญ่จัดให้ตามใจ จนสมราคา มีงานเชิญท่านเรียกหาติดต่อเข้ามาที่ภิรมย์ซาวด์ที่มทร หรือว่าเกษตรไทรใหญ่ ติดต่อมาได้ ไกลไกลลองเลสักครา หรือที่บ้านเขาหน่อยจะมีคนคอยจากภิรมย์ซาวด์ติดต่อที่ร้านไผ่งามขายข่าวภิรมย์ซาวด์ต้อนรับด้วยใจ ฝากท่านเจ้าภาพด้วยเสียงเพลงนี้งานท่านที่ออกมาดี ก็เพราะมีทีมเราจัดหา จบเพลงนี้หนอช่วยกันบอกต่อ ผมขอขอบใจ มีงานมีการครั้งใดติดต่อเรียกใช้ ภิรมย์ซาวด์มิวสิก ขออนุญาตใช้สโลแกนของพี่ภิรมย์นะครับเบอร์โทรไม่ต้อง ราคาของนักศึกษาครับ ซึ่งพี่ภิรมย์จะพูดบ่อยๆครั้ง ที่มทรหรือว่าเกษตรไทรใหญ่ ติดต่อมาได้ ไกลไกลลองแลสักครา หรือที่บ้านเขาหน่อยจะมีคนคอยจากภิรมย์ซาวด์ติดต่อที่ร้านไผ่งามขายข่าวภิรมย์ซาวด์ต้อนรับด้วยใจ ฝากท่านเจ้าภาพด้วยเสียง เพลงนี้งานท่านที่ออกมาดี ก็เพราะมีทีมเราจัดให้ จบเพลงนี้หนอช่วยกันบอกต่อ ผมขอขอบใจ มีงานมีการครั้งใดติดต่อเรียกใช้ ภิรมย์ซาวด์มิวสิก หลังจากนี้พี่ภิรมย์ก็ไปร้องเพลงบนสวรรค์ขอให้ดวงจิตวิญญาณของพี่ภิรมย์สู่สัมปยภพเบื้องหน้าด้วยเถิด เสียงที่ท่านฟังกันดังเช้าเช้า คือเสียงจากภิรมย์ซาวด์ ดังเช้าเสียงก้องไปไกล บวชนาคบันเทิง งานแต่งรื่นเริง เปิดเพลงโดนใจ มีงานมีการครั้งใด ติดต่อเรียกใช้ได้ทุกเวลา ฟังแล้วผมขอบอกต่อสักนิด ไม่แพงเหมือนดังที่คิด เชิญท่านติดต่อเข้ามา ชุดเล็กชุดใหญ่ จัดให้ตามใจจนสมราคา มีงานเชิญท่านเรียกหา ติดต่อเข้ามาที่ภิรมย์ซาวด์ ที่ มทร. หรือว่าเกษตรไทรใหญ่ ติดต่อมาได้ ใกล้ๆ ลองแลสักครา หรือที่บ้านเขาน้อย จะมีคนคอยจากภิรมย์ซาวด์ ติดต่อที่ร้านไผ่งามขายข้าว ภิรมย์ซาวด์ ต้อนรับด้วยใจ ฝากท่านเจ้าภาพด้วยเสียงเพลงนี้ งานท่านที่ออกมาดี ก็เพราะมีทีมเราจัดให้ จบเพลงนี้หนอ ช่วยกันบอกต่อ ผมขอขอบใจ มีงานมีการครั้งใด ติดต่อเรียกใช้ ภิรมย์ซาวด์มิวสิก